ครับสวัสดีครับผมนายสงัด วินนันนะครับผู้ใหญ่บ้าน รวมไทยพัฒนา 8 หมู่ 6 ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับพร้อมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยนิวัฒน์นันทชัยนะครับท่านสมาชิก อบต.นะครับฮิรันชินเสือนะครับ สถานที่นี้ครับก็คือสถานที่จัดงาน ปิดทองฝังลูกนิมิตของ อุโบสถวัดบ้านรวมไทยพัฒนา 8 นะครับ ซึ่งก็จะจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 นะครับถึงวันที่ 2 มกราคม 2567 นะครับในงานก็จะมี มหรสพชมฟรีตลอดงานนะครับมีหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่น ลิเก คณะ สิงห์สบายน้องชายแสวงนะครับอรวงย้อนยุคคณะรัตนพรจากอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับแล้วก็จะมี มวย นะครับ ก็มีหนังนะครับก็มี มหรสพหลายๆอย่างนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องคณะศรัทธาเข้ามาดูมาชมนะครับในงาน ก็จะมีวัตถุมงคลนะครับเพื่อให้ไป บูชาสักการะอีกหลายๆอย่างนะครับ ครับก็ในงานจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดรวมไทยพัฒนา 8นะครับก็มี มีดนะครับ มีดมุก นะครับ มีดหมอนะครับ5 นิ้วนะครับแล้วก็จะมี มีดหมอนะครับ มีดหมอขนาดเล็กนะครับ แล้วก็จะมี ลูกนิมิต นะครับ บริวารลูกบริวารนะครับเป็นหินทรายนะครับขนาด3 นิ้วนะครับอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลูกนิมิตเช่นกันนะครับลูกนิมิตบริวารหินทรายแกรนิตนะครับขนาด3 นิ้ว เป็นผ่าศูนย์กลางนะครับ แล้วก็จะมี มีด นะครับ มีด ตัดลูกนิมิตนะครับขนาด7 นิ้ว พร้อมกับฐานนะครับพร้อมฐานแล้วก็จะมี ลูกนิมิตพร้อมหวายนะครับก็จะเข้าไปตัดจริงในวันนั้นนะครับ ก็ ในนี้นะครับก็ถ้าสั่งจองก็จะมีการสลักชื่อนะครับติดไว้กับมีดหรือตักสลักนามสกุลไว้นะครับเป็นที่ระลึกในงานปิดทองฝังลูกนิมิต อุโบสถวัดบ้านรวมไทยพัฒนา 8นะครับ ท่านเลือกได้นะครับจะเป็น มีด นะครับหรือจะเป็นมีดดาบนะครับเลือกได้นะครับใน1ชุดนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับส่วนนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็น ลูกนิมิตพร้อมมีดดาบนะครับ วันที่ 2 มกราคม 2567 นะครับถ้าท่านจองก็จะได้เป็นเจ้าภาพแล้วก็เข้าไปตัดลูกนิมิต เองเลยนะครับ ตัดจริงเลยนะครับเข้าไปตัดจริงเลยนะครับก็ถ้าคณะศรัทธาส่วนใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่ คณะกรรมการหมู่บ้านคณะกรรมการวัดนะครับหรือติดต่อที่ผมนะครับ ผู้ใหญ่สงัด วินนันเบอร์โทร 085 164 2455 นะครับ ย้ำ 085 164 2455 ครับ ครับก็ที่นี่นะครับก็คือวัดบ้านรวมไทยพัฒนา 8 หมู่ 6 ตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับซึ่งก็ จะจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิต ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2567 นะครับก็ขอเชิญชวนคณะศรัทธานะครับเข้ามาเที่ยวดูงานนะครับในงานก็จะมีมหรสพชมฟรีทุกอย่างนะครับก็จะเป็นลิเกนะครับลิเกก็จะเป็นลิเกคณะ สิงห์แสวงน้องชายแสวง นะครับแล้วก็ รำวงย้อนยุครัตนาภรณ์อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับแล้วก็จะมีมวยนะครับมวยคาดเชือกมวยไทย นะครับแล้วก็มีหนังมาฉายด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างนะครับก็ในงานชมฟรีตลอดงานนะครับซึ่งคณะกรรมการวัดก็ได้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 29 มกราคม 2566 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2567 ครับ ครับก็อย่าลืมนะครับเชิญชวนพี่น้องคณะศรัทธานะครับ มาเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดบ้านรวมไทยพัฒนา 8 หมู่ 6 ตำบลรวมไทยพัฒนา นะครับซึ่งงานก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2566 นะครับถึงวันที่ 2 มกราคม 2567 นะครับในงานก็จะมีมหรสพชมฟรีตลอดงานเลยนะครับ